สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้กะมาพบมาพ้อมาอยู่กับเซียนส่องอีกคือเก่าเนาะคุณพ่อคุณแม่ มาพบมาเจอกันเป็นคลิปที่ 2 แล้วนะคะ มื้อนี้มาพ้อกันช่วงเวลาเที่ยงๆนะคะ เที่ยงวันศุกร์เนาะ วันศุกร์ที่ 28 มิถุนายน 2567 นะคะ ทุกจันทร์พุธศุกร์มีเลขลาว มื้อใดมีเลขลาวนะ เซียนส่องกะบ่ลืมที่จะนำแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากมาต้อนคุณพ่อคุณแม่ ก่อนหน้านี้ก็ได้ลงไปแล้วหนึ่งที่ดีที่เด็ดนะคะ ในส่วนบทสัมภาษณ์นะคะ แนวทางลาวบวกนอยนะคะ วันนี้ของผู้เฒ่านำโชคเนาะ เดินดีคักนะคะ โอ้ย บอกตัวใดก็แม่นออกตัวนั้นโลด พ่อสุระขะได จะแม่นดวงดีคัก จังใดผู้ใดเป็นแฟนคลับพ่อกะเบิ่งคลิปนี้จบก่อนเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ เดี๋ยวค่อยเข้าไปเบิ่งบทสัมภาษณ์ เข้าไปฟังแนวทางของพ่อนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปรวมนะคะ จะรวมแนวทางลาววันนี้ 5 สำนักในคลิปเดียวนะคะ ก็จะประกอบด้วยแนวทางของเซียนโคราชเนาะ เซียนสองห้อง เซียนสิรินธรนะคะ ปู่ 618 ซุ่มเงียบนะคะ และก็ลาวปริศนาหั่นละ ห้าสำนักที่ดีที่เด็ดของเฮาคือเก่า จังใดก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังนะคะ เข้ามาแล้วกะอย่าลืมเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังอกกำลังใจกันนะคะ ได้ให้กำลังใจเซียนส่องพร้อมนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจเซียนต่างๆที่เพิ่นคำนวณเนาะ ใส่สมอง ใส่กระดาษ ใส่สมุด ใส่ปากกาก็ว่าไปนะคะ คำนวณแล้วก็เอามาแบ่งปันเฮาแบบฟรีๆเนาะ คุณพ่อคุณแม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนำแน่นะคะ ผู้ใดยังบ่กดติดตาม บ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้นำนะคะ เวลาทางช่องลงแนวทางดีๆก็จะได้บ่พลาดกันเนาะ เว้าถึงงวดที่ผ่านมานะคะ งวดวันพุธที่ผ่านมามีของผู้ใดเข้าแน่นะคะ มาทวนกันก่อนเนาะ แน่ เซียนโคราชนะคะ เซียนส่องบอกแล้วจับตามองเพิ่นดีๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าบ่เข้าจับคู่เลขวิ่งกับเข้านะคะ บาดที่นี่ถ้าเลขวิ่งบ่เข้าจับคู่กับเข้าไปจังซี่ งวดที่ผ่านมาเนาะ เข้าไปที่ 16 เป็นล่าง 4 โต แล้วก็ 9119 นะคะ เป็นเลขบน เข้าไปสองคู่เลยนะคะ 16 นี่เข้าโตเน้นของเพิ่นพร้อมนะคะ มื้อนั้นเพิ่นเน้น 16 นำเนาะ อ้าว จับตามองนะคะ เบิ่งมื้อนี้ว่าจะเป็นจังใดเนาะ และกะของไผล่ะ โอ้ย เอาโชว์เพิ่นแน่นะคะ พ่อผู้เฒ่านำโชค พ่อสุระหั่นละ โชว์ในคลิปนี้นำแน่ นี่ ออกตะจุ่มนี่อีหลี คุณพ่อคุณแม่ เลขล็อกเก้าเซียนนี่น่าจับตามองมากๆนะคะ บอกตัวใดมาคันอยู่ในสี่ตัวนี่แม่นมาโลดนะคะ เข้ามานี่น่าจะ 2 สัปดาห์ได้แล้วเนาะ ผู้ใดที่จับทางถืกหั่นละ เพิ่นก็ได้โชคได้หมานทุกมื้อทุกมื้อกับเลขลาวพ่อสุระนี่ นี่ จอบเบิงเดี๋ยวเข้าไปเบิงในคลิปของพ่อนะคะว่า 4 ตัวหลังในวันนี้นะคะ ในงวดมื้อนี้จะเป็นเลขอีหยังเนาะ อย่าฟ้าวกดออกตอนนี้ เบิ่งคลิปนี้ก่อนนะคะ คลิปนี้เพิ่นก็มีทีเด็ดคือกันเนาะคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ผู้ใดที่อยากจะเนาะมีเขาเรียกว่าหยังล่ะ ถ้าได้โชคได้หมานนำเซียนต่างๆเนาะ บ่ว่าสิได้กับไผหรืออยากสิให้กำลังใจไผนะคะ เซียนส่อง ติดต่อเซียนส่องมาตามเบอร์นี้เด้อคุณพ่อคุณแม่ จะฝากให้ไผก็ได้นะคะ แอดไลน์มาก็ได้นะคะ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะ เป็นการให้กำลังอกกำลังใจเนาะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากให้นะคะ อันนี้บ่ได้บังคับนะคะ ไม่มีการบังคับใดๆนะคะ แต่ว่าเซียนส่องคิดว่าเผื่อมีคนคิดอยู่นะคะ คิดว่าโอ้ ได้โชคได้หมานนำเพิ่นมาหลายงวดแล้ว ให้กำลังใจเพิ่นแหน่จักหน่อยจักนิดว่าไปเนาะ ค่าสมุดปากกาก็ว่าไปนะคะ ติดต่อมาเนาะตามเบอร์นี้นะคะ 0940292674 นะคะ เป็นเบอร์โทรพร้อมแล้วก็เบอร์แอดไลน์นะคะ ผู้ใดมีไลน์ก็ทักมานะคะ แล้วก็ฝากข้อความไว้ก่อนก็ได้นะคะ ว่าแม่อยากให้สินน้ำใจค่าสมุดปากกา ผู้เฒ่านำโชค หรือว่าเซียนโคราช หรือว่าเซียนสิรินธร หรือผู้ใดก็ซ่างนะคะ ติดต่อมาหาเซียนส่องเนาะ ได้เว้าเรื่องเบอร์โทรแล้วกะ ขอแหน่จักหน่อยเถาะ ก่อนสิไปเบิ่งแนวทางอย่าฟ้าวฮ้ายเด้อ คุณพ่อคุณแม่ขออนุญาตนะคะ นำเสนอสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าเบอร์นี้นะคะ ก็เป็นเบอร์สั่งครีมพร้อมนะคะ เบอร์สอบถามแล้วก็สั่งซื้อนะคะ ครีมหน้าใสของเราด้วยนะคะ ก็เลยถือโอกาสเว้าแหน่เนาะ เอาของเจ้าของนี่ละมาให้เบิ่งนี่ ม่อมสิเบิดอีกแล้วกระปุกนี่ ตุ้ยหลายอยากงามไวเห็นเด้ โบกเข่าโบกเข่านะคะ ใช้เฉพาะกลางคืนเท่านั้นนะคะ เป็นเนื้อครีมแบบนี้ละ มีคนถามเข้ามาหลาย เซียนส่องก็เลยเอามาโชว์ให้เบิ่งแหน่เนาะ เป็นเนื้อครีมนะคะ ทาแล้วบ่เหนียวเหนอะหนะเด้อคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ใส่แค่กลางคืนเท่านั้นนะคะ อาบน้ำล้างหน้าเสร็จแล้วก่อนนอนหั่นละ เว้าง่ายๆว่าทาก่อนนอนนะคะ โบกเข้าไปแล้วก็นอน ตื่นขึ้นมาหน้าชุ่มชื่น อันดับแรกที่สัมผัสได้คือหน้านุ่มชุ่มชื้นนะคะ คือจั่งมันตึงมันเปล่งปลั่งขึ้นมาสักนิดนึง เพราะว่าใส่ครั้งแรกเสียมันตึงขึ้นมาว่ามันเป็นรอยไหมก็บ่แม่นล่ะเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ หั่นละ ผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องฝ้า เรื่องกระ เรื่องจุดด่างดำ เป็นสิว ผิวบ่สม่ำเสมอ หน้าบ่ขาว บ่ซอ บ่ใส หน้าเหี่ยวๆ เศร้าๆ นะคะ ทั้งๆ ที่อายุก็บ่ได้หลายมากเกินไปเนาะ แต่ว่ามันเป็นแบบผิวอื่นน่ะเต่งตึงอยู่ แต่ว่าหน้าน่ะมันเป็นเหี่ยวๆ แหม ทาแป้งเข้าไปก็เป็นโอกโลกเอ็กเลกอิหยังซี้ ใส่ตัวนี้เลยคุณพ่อคุณแม่ ตัวเดียวเลย บ่ต้องไปพึ่งตัวอื่นนะคะ เซียนส่องทดลองมาเองแล้วก็เลยกล้าเว้า เว้าได้ปานนี้ ถ้าบ่ใส่จักสิเว้าไปได้จั่งใดล่ะ คุณพ่อคุณแม่ ถ้าเซียนส่องบ่ได้ลง เขาเอิ้นหยัง ไม่ได้เป็นผู้ใช้จริงอะ มันสิเว้าบ่ได้คักปานนี้นะ บ่คักใจ แต่นี่หนูใช้เองจริงๆ นะคะ หนูก็เลยกล้าเว้าว่ามันสิเป็นในลักษณะนี้เด้อ ใส่ไปกระปุกแรกเป็นแบบนี้นะคะ สองกระปุกขึ้นไปนะคะ เป็นฝ้า ฝ้าจาง เป็นกระ กระจาง เป็นสิว สิวลดนะคะ หน้าหมองนี่สิเริ่มใสขึ้นนะคะ ใสแล้วก็สิขาวขึ้นเป็นทีละระดับ ทีละระดับระดับนะคะ ท้าให้ลองเลยนะคะ ติดต่อมาหาเซียนส่อง อย่าฟ้าวเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองเนี่ย เขาสิว่าบ่เนาะ แนะนำเลย ยิ่งอายุเยอะยิ่งต้องดูแลตัวเอง คุณแม่ 70-80 สั่งไปใส่แล้ว เห็นผลหมดทุกคนนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ติดต่อมาเนาะ อ้าว บาดที่นี่ เว้าไปหลายใหญ่ห่างอย่าหายกันเด้อจ้ะ มันได้เว้าไปถึงเลขเบอร์โทรแล้วก็เลยเว้าโลดทีเดียวโลดนะ รวบรัดตัดตอนโลดก็ว่าได้เนาะ เข้าสู่แนวทางตัวเลขกันเลยนะคะ เข้าสู่แนวทางตัวเลขลาวมื้อนี้ของเฮาเนาะ เซียนส่องขอเริ่มกันที่แนวทางของเซียนโคราชละกันนะคะ ช่วงนี้ก็เดินดีเนาะ เปิดคลิปเปิดตัวด้วยแนวทางของเซียนโคราชนะคะ นี่ค่ะ เลขลาววันนี้นะคะ ของเซียนโคราชนะคะ เด่นวิ่งรูดไปที่ 1 กับ 4 ฝากหลักร้อยมานะคะ เซียนโคราชเฮ็ดได้มื้อนี้ก็คือเลข 1 เลข 8 เลข 5 เลข 4 เนาะ แต่ว่าเซียนโคราชเน้นหนักวงกลมไปที่เลข 8 นะคะ อันนี้คือหลักร้อยเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ เอามาฝากมาต้อน หา FC อยากจับ 3 ตัวเองว่าเถาะ บาดนี้เลขจับคู่นะคะ เซียนโคราชจับมาให้ก็มี 14 18 48 58 59 และก็ 98 นะคะ อันนี้คือคู่เด่นเนาะ ส่วนคู่กันนะคะ มี 78 79 74 แล้วก็ 88 นะคะ ส่วนตัวที่เซียนโคราชนะคะ เน้นหนักชอบส่วนตัวนะคะ สี่หางคือเก่ามื้อนี้ เซียนโคราชวงกลมไปที่ 14 18 58 และก็ 98 คุณพ่อคุณแม่ ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ มักโตที่เพิ่นเน้นก็เลือกเบิ่งนะคะ หรือว่ามักโตอื่นๆก็เลือกเอานะคะ ฝากเลข 3 ตัวมา 2 หางนะคะ แล้วก็เลข 4 ตัวอีก 2 หางเช่นเดียวกันนะคะ เลข 3 ตัวก็คือ 815 แล้วก็ 814 ค่ะ ส่วนเลข 4 ตัว 9814 แล้วก็ 9815 นั่นเองค่ะ ลองเบิ่งเนาะ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอก่อนเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคเนาะ โอเค จักโอเคบ่โอเคนะคะ มีคนถามนะคะ คลิปที่เซียนส่องบ่ได้ออกหน้าแล้วก็เขียนนะ ปวดแขนหรือยัง คลิปนี้ปวดแขนไหม ว่าซั่น บ่ปวดดอก คลิปจังซั่นนะ นี่ แต่ว่าคลิปจังซี้ หนูปวด หนูจ่มอีกก่อนนะคะ มาคอมเมนต์ทำไมบาดที่นี่ หนูปวดแขนอยู่คลิปนี้ เพราะว่าหนูได้ยกกระดาษนะคะ คลิปใดบ่ได้ยกกระดาษก็บ่ปวดแล้วเนาะ ถามแปลกนะ เพิ่นหยอกก็ซื่อดอกหั้นนะ เซียนส่องฮู้อยู่ก็เลยหยอกคืนซั่นดอก อ้าว ต่อนะ <laughs> ต่อสำนักที่ 2 นะคะ มาต่อกันที่แนวทางของปู่ 618 ซุ่มเงียบละกันนะคะ แนวทางของปู่618มื้อนี้นะคะ ให้โตเด่นโตวิ่งมา2โตนะคะ ปู่บอกว่าขอลองสูตรนี้ก่อนเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าสูตรนั่นบ่ค่อยหมานปานใดนะคะ ขออนุญาตคิดวิเคราะห์ไตร่ตรองอีกก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามั่นใจสิกลับมาฟันเม็ดเดียวให้นะคะ มื้อนี้ปู่ให้มาก็คือเด่นวิ่งไปที่ 6 กับ 3 ค่ะ เลข 3 ตัว 2 หาง 963 แล้วก็ 653 ส่วนเลขจับคู่นะคะ ปู่จับมาให้ 6 หางแค้นๆนะคะ มี 36 35 39 65 96 แล้วก็ 64 นะคะ ส่วนตัวที่ปู่วงกลมแดงจึ่งขึ่งนี่เน้นหนักกว่าหมู่นี่ 2 หางนะคะ วงกลมไปที่ 36 แล้วก็ 39 ค่ะ มีเท่านี้เลยนะคะ ตามนี้นะคะ แนวทางของปู่ 618 ซุ่มเงียบนะคะ ในส่วนลาววันนี้นะคะ แคปหน้าจอนะคะ โอเคเนาะ ไปต่อกันเลยนะคะ มาต่อสำนักที่ 3 นะคะ ขอต่อกันที่แนวทางของพ่อเซียนสิรินธรค่ะ นี่ค่ะ แนวทางลาววันนี้ของเซียนสิรินธรนะคะ คือให้ตัวเลขมาน้อยผิดปกติมื้อนี้ อ้าว ดีคือกันเนาะ คุณพ่อคุณแม่ เด่นวิ่งไปที่ 8 กับ 2 รอง 9 เน้นหนักโตเด่นโตวิ่งคือเก่าเด้อนะคะ พ่อฝากมาเนาะ ส่วนตัวจับคู่นะคะ พ่อจับมาให้แค่ 6 หาง มี 80 82 83 90 92 และก็ 93 มีเท่านี้ละ คุณพ่อคุณแม่ แนวทางลาวมื้อนี้ของพ่อเซียนสิรินธร คัดมาเน้นๆ แคนๆ โลดว่าซั่น พ่อว่า อ้าว แคปหน้าจอนะคะ ลองพิเคราะห์ ลองพิจารณาเบิ่ง เลือกเบิ่งเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ โอเคนะคะ สำนักที่ 3 ผ่านไป เข้าสู่แนวทางตัวเลขนะคะ สำนักที่ 4 ค่ะ จักแม่นหยังดอกติ สำนักที่ 4 นะคะ ต่อกันที่แนวทางของเซียนสองห้องนะคะ เลขลาวมื้อนี้พ่อเซียนสองห้องเด่นวิ่งไปที่ 0 กับ 7 จับคู่มาก็มี 05 07 08 75 85 87 กันไปที่ 51 71 81 นะคะ ฝากเลขสี่โตมาหนึ่งหางแขนๆ หนึ่งหางถ้วนนะคะ 8570 ว่าซั่น จับตามองดีๆ เด้อ เลขสี่โตพ่อนี่ ถ้าพ่อได้ปล่อยออกมานี่ เคยมาหลายเทื่อแล้วดิ คุณพ่อคุณแม่ สำหรับเลขสี่โตเนาะ ลองเบิ่งนะคะ ส่วนตัวที่พ่อเซียนสองห้องเน้นหนักนะคะ พ่อมักแฮงอยู่สามหางเนาะ เพิ่นเน้นไปที่ 05 07 แล้วก็ 75 นะคะ วงกลมให้แล้วสำหรับตัวเน้นนะคะ แคปหน้าจอนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อสำนักที่ 5 กันแล้วนะคะ โอเคเนาะ ต่อสำนักที่หาปิดท้ายนะคะ ปิดท้ายสุดท้ายแฟนหล่อสั่งปิดท้ายกันที่ลาวปริศนาของเรา คัดเน้นมาให้แล้วคุณพ่อคุณแม่ ลาวปริศนาสี่หางแขนๆคือเก่าหั่นละนี่ มื้อนี้นะคะ เน้นไปที่เลขติดหา ลาวปริศนา 28 มิถุนายน 67 นะคะสี่หางแขนๆปล่อยมามื้อนี้มี 50 51 57 59 50 51 57 59 ติดติด งามอยู่ <laughs> บ่งามจังใดคัดมากกับมือ <laughs> เอาแคปหน้าจอคุณพ่อคุณแม่ลองเบิ่งเนาะมักตัวใดมักของไผสังเกตว่าช่วงนี้ของผู้ใดเดินดีก็จับตามองแล้วก็เอาไปวิเคราะห์ใส่ผู้ที่เพิ่นแม่นอีกคือกันนั่นละลองเบิ่งลองเลือกเบิ่งหาโชคหาหมานมื้อนี้นะคะ เบิ่งให้ครบทุกสำนักนะคะผู้เฒ่านำโชคบ่ช่วงนี้เพิ่นแม่นตรงใดล็อกเก้าเซียนบ่มันลงตรงใดมันลงเลขหยังมันมาเข้ากับสำนักนี่บ่สำนักที่แม่นกำลังแม่นคือกันกำลังมาคือกันนี่จับทางจับตัวนั้นใส่ตัวนี้ตัวนี้ใส่ตัวนั้นกะโชคกับหมานทันตัวคันเฮามีดวงค่ะนะ เว้าอีกก็ถืออีกติ <laughs> เนาะจังไดกะแรงนี้เนาะสำหรับเลขลาวเส้นซองกะอวยพรคือเก่าหั่นล่ะอยากให้คุณพ่อคุณแม่มีโชคมีชัยเบิดทุกคู่ทุกคนนะคะอยากให้ทุกคนเฮงๆรวยๆกันเบิดหั่นละก็สั่นก็บ่มาหาแนวทางให้ดอกบ่มานั่งเว้าแว่ๆให้ผู้นั้นผู้นี้ให้ดอก จุดประสงค์เดียวก็คือที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือให้คุณพ่อคุณแม่เอาไปประกอบการตัดสินใจเพื่อที่จะตัดสินใจถูกว่าตัวไหนจะเฮงจะรวยตัวไหนเป็นตำมาแห้งกว่าหมู่นะคะให้คุณพ่อคุณแม่มีโชครับเงินรับทองรับทรัพย์เนาะแรงนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับเลขลาวเฮาครบถ้วนแล้ว2คลิป6สำนักบาทที่นี่คลิปต่อไป มาตามต่อแนวทางรัฐบาลไทยหันตัวมื้อนี้วันที่28แล้วเหลืออีก2มื้อแค้นๆน่ะนะสิฮอตแล้วนะคะ1กรกฎาคม67นะ ตามต่อห้ามพลาดเด็ดขาดทีเด็ดแน่นอนวันนี้ เนาะคลิปนี้ขอจบไว้ก่อนนะคะสิเฝ้าเอาเราสิเก็บคำเว้าไว้เว้าคลิปหน้าเดี๋ยวมันสิเว้าเบิดก่อน <laughs> คลิปหน้าสิว่ามีแนวเว้านะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ